สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะเพิ่นสิฝันว่าจังไรก็เล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเลยค่ะ คุณยายค่ะฝันว่าจังไรเนาะ
เอาฝันเมื่อคืนนี่บ่
ค่ะ
ฝันว่านกมาอยู่เฮียนนำเว้ยอยู่แก่เฮียนสองข้างเจ้าของนั่งอยู่ที่มันอยู่แก่สองมันไปอยู่คนละแก่จังซี่คือจังนกปากปิ่นนี่แหละออกมาหาเฮาเอามาอยู่กูจังไดอายุน้ำแหน่อายุน้ำแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
เอานกอียังปากปิ่นว่าซั่น
ค่ะ
ลูกนั่นหั่งละสี่ตัวลูกนกน่ะ
ค่ะ
มีสองห้างจังเป็นนกอีหยังล่ะ
ตัวใหญ่บ่
เออแต่ตัวใหญ่อยู่คือนกอันนี้เฮานี่ล่ะคือนกอันกุหลาบเฮานี่ล่ะมันถึงบ่เป็นนกกุหลาบตัวใหญ่อยู่
ค่ะ ค่ะ
นกสองตัว
ค่ะ
แต่ว่ามีลูกอยู่หั่งละสี่ตัวว่าซั่น
เป็นนกตัว
ค่ะ
เอา
แม่
เออมันมันมีไข่มีลูกนั่นนะ
รังบัดรังก็มาอยู่นำบ่คุณยาย
เออ มันเป็นหั่งตองหลองแตงแรงแล้วมันอันเฮ็ดืหั่งจังซี่เฮ็ดคือ
อ ม
มาอยู่ในบ้านคุณยายเลยแม่นบ่
เออ ในแก่เฮียนนั่นนะในแก่มันเป็นสองแก่มันก็อยู่แก่เฮียน
ค่ะ
คนละฝั่ง
นั่นคนละ เออคนละฝั่งคนละหม้อง
อยู่คนละฝั่ง ค่ะ
เอาที่ว่าฝันจังซี่จังว่าว่า
แม่เพิ่น
แม่
เพิ่นไข่
แม่เราว่านกนั่นเราว่าแม่เราว่าห่วยว่ามันหกหกแล้วบ่แล้ว
เออ
อืม
เมียขึ้นมากูเห็นนกเนี่ยนี่มันเป็นหกหกเลยได้นี่แม่ว่า
ค่ะ
แม่เคยฝันเห็นนกเป็นหก
อ๋อ
บ่บ่
แม่นบ่ค่ะ
บ่ทันหนุ่มอย่างเว้าไปซื่อๆบ่ทันเคยว่าจัก
อื ม
ค่ะ
เที่ย
คุณแม่คุณคุณแม่ก็หูเมื่อขึ้นมาแม่แม่ก็แปลไปเลยเนาะ
เออแปลไปซื่อๆนี่เว้าไปซื่อๆว่าจำได้แล้วก็เลยแปลบาดนี้
ค่ะ
จำมันความฝันได้แล้วก็ห้วยนกสองหางนี่มันก็เป็นหกหกตัวนี่
อืม อื
ค่ะ
เว้า
ก็เลยเว้าไป
ม
เออเว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่านกนั่นได้มาขออยู่นำบ่คุณแม่
เออให้อยู่นำแหน่เพิ่นว่า
นกนี่เว้าได้แม่นบ่
เออ
ฮ้วย
ให้อยู่นำแหน่เพิ่นว่าเอาจะมาอยู่นำกูจังได๋หั่นนี่ให้อยู่นำแหน่เพิ่นว่านี่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ขนลูกมาอยู่นำ
มันบ่เห็นมันขุนแล้วมันหั้งมีลูกเลยอยู่ในหั้ง
ค่ะ
แต่
ในหั้ง
อืม
ว่าแต่ว่าในความฝันนั่นเห็นมีลูกเลย
ในความฝัน เออ ลูกสี่ตัว
ตอนใครตอนหยังก็บ่เห็น
บ่เห็นลูกมันนั่นหั้งละสี่ตัวเพิ่นว่าเอา
รังละสี่ตัว
หั้งละสี่ตัวก็ใส่สี่สี่เด้อตัวเคยแปลอยู่ตัว
สองรัง อืม
ค่ะ
หกหกสี่สี่
เออก็ใส่ไปที่ละสี่สี่ไปที่ละ
อืม ค่ะ ๆ
คุณคุณแม่มักบ่ซีซี
คิดว่าหม
ค่ะ
คิดว่าคันซื้อแม่ก็สิซื้อสี่สี่นั่นล่ะ
ค่ะ
สามตัวเด้คุณยาย
อืม
ถ้าให้ตีตัวเลข
คันตีตัวเลขก็ว่าหกหกสี่สี่คือว่า
หกสี่สี่
สี่สี่อ๋อ
อืม
ค่ะ ๆ
ลองดู
ค่ะ
แปลกเดะเนาะคุณยายเนาะ อยู่ดีดีนกเว้าได้ มาขออยู่เรือนนำพร้อม
อืม ให้อยู่นำแหน่เพิ่นว่า
โอ้
คันแม่นว่าเป็นหนุ่มเป็นหยังก็แม่นว่ามันมาอยากขอเกิดนำเฮาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แม่นว่าเป็นหนุ่มเป็นหยัง
ๆ
ค่ะก็ฝันว่า
คิดว่าว่า
โศกได้เนาะ
อืม
ค่ะ
ความหมายคือคุณยายว่าคันแม่นหนุ่มแม่นหยังนี่ก็ได้ลูก
คันแม่นเฮาก็ได้ลูกกันแล้วคันแม่น
ได้ลูกน้อย
ค่ะ
คันแม่นเป็นหนุ่ม
อันนี้เฒ่าแล้วก็อ่านหาแต่โศกเนาะ
ค่ะ
ส่วนตัวก็
แม่เนาะ
ค่ะ
คิดว่า
ค่ะ
เพิ่นมาตัวเดียววะค่ะยายนก
คิด นกน่ะบ่
ค่ะ
ค่ะ
นกสองแม่ยังว่านกสองตัว
สองแม่ตัวเมียเนาะ
เออหัง
อยู่
อืม
มีหัง
คนละ
ค่ะ
ละฝั่ง
หังมีสองหังหังอยู่คนละฝั่งแก่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็คือยังแก่จังแม่นางอยู่มันก็เป็นเจเหลี่ยม
ค่ะ
ค่ะ
มันอยู่จังซี่
เป็นสี่เหลี่ยมอยู่คนละแจ
อืม อยู่นำแหน่เอาสิมาอยู่ขอนกอยู่มัน
เว้าได้นี่เว้าได้จักโตคุณยาย
ตัวเดียวนั่นละเพิ่นขอให้อยู่นำแหน่เพิ่น
อื
อ๋อ
ว่า
ม
มีตัวเดียวที่เว้าได้
อืมตัวทั้งตัวเป็นตกน่ะเพิ่นขออยู่
ม่วนนั้นก็บ่ได้เว้าหยัง
บ่บ่ปากเพิ่นก็ก็ก็เกลืออยู่นำลูกเพิ่นอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ฝันขึ้นได้ก็เห็นอยู่ในเรือนเลย
อืมเพิ่นอยู่ในเรือนเลยบ่
บ้านเลขที่เด้คุณยาย
มีสามปีครับหนึ่งบ่แม่น
หนึ่งสามสี่ทับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็แปลกเนาะคุณยายเนาะ เรือนเราก็บ่ได้เปิดให้เข้า แต่ว่าคันมาขออยู่นำเว้าได้อีกต่างหาก
อืม ฝันก็จักว่าไปแล้ว
รอบก่อนก่อนก็ ลูกสาวของคุณยายเนาะ ที่คุณยายเพิ่นเว้าสู่ฟังว่า
<laughs>
นกมาร้องมาบอกเลขเนาะค่ะเนาะ
เออ
รอบนี้
ผู้เพิ่นขนหัวลุกเพิ่นก็แฮ่ง
ค่ะ
บ้านนี้งวดนี้คุณยายฝัน
ค่ะ
มาหาคุณยายเนาะ
เองเนาะ
เออก็นี่แม่ฝันเอง
มาเว้าให้คุณยายฟังเลย มาขออยู่นำ ก็บ่แน่เนาะ อาจเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้
อืมเออก็บ่ฮู้ล่ะเนาะ
อาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้ เพราะว่ามาอยู่ในบ้านของคุณยาย
แม่นอยู่ดอกก็คือว่ามันขอเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอามาขออยู่ห่วง
ขออยู่ในบ้าน ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เป็นตัว
เพราะว่าก็แทบสิบ่ค่อยมีคนฝันเดะค่ะท่านผู้ชมว่านกเว้าได้แล้วมาขออยู่นำเนาะ
อืม
บ้านนี้อยู่อยู่อยู่แจนั่นอยู่แจคืออยู่หน้าบ้านเลยแม่นบ่
เออเออนั่นล่ะ
บ่ได้อยู่หลังครัวหลังหยัง
บ่อยู่แก่นั่นล่ะ
แจหน้าบ้านเนาะ
อยู่แก่เออแม่ก็นั่งอยู่มันก็เป็นคือมันเป็นสี่เหลี่ยมอันกุดว่าเฮานั่งกับอันเออเป็นสามเหลี่ยมแม่นั่งอยู่จั่งซี้มันก็เป็นห้างอยู่จังซี่คนว่า
ค่ะ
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 แม่ก็อยู่จังซี่แต่เบิ่งคนว่ามันสามเหลี่ยม
คุณยายนี่คุณยายให้อยู่นำบ่คะ สรุปแล้ว
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเออก็บ่ได้ว่าหึก็บ่ว่ามึงอยู่มึงก็อยู่แต่มึงตัวแม่ก็ว่าจัง
อื
เออ
ค่ะ
ม
อยู่จักก็บ่ได้ว่า
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าอยู่ไผอยู่มันก็
อืมอยู่มึงก็สิอยู่แต่มึงตัว
ความหมายก็ส่ำอยู่เนาะคุณยายเนาะ จนได้มาอยู่ในเรือนล่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็บ่ไล่บ่หยังเพิ่นแม่นบ่
บ่ก็บ่ได้ก็เลยบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้บอก
ก็ได้ได้แต่นั่งเบิ่ง
อืม ว่าว่างี้ของเนี่ยก็ว่าจะว่า ว่าเพิ่มไปอ่ะ
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยฝันแบบนี้หรือมีแนวทางแปลตัวเลขจากความฝันของคุณยายได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป
ฟังตัว
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ขยายตัวหน่อย อืม
ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันแบ่งปันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะก็ขอขอบคุณค่
อ๋ อ
ขอบ
ะ
ค่
คุณค่
ขอบคุณค่
ะ ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะหกสี่สี่หกหกสี่สี่ค่ะ บ้านเลขที่ของคุณยายนี่ หนึ่งสามสี่เนาะค่ะเนาะทับหนึ่งค่ะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คุณยายนี่เพิ่นก็ฝันเห็นนกค่ะท่านผู้ชม นกตัวแม่สองตัวค่ะ ขอมาอยู่นำว่าซั่น มีลูก ตัวละสี่เนาะค่ะเนาะข้างละสี่ตัวเนาะค่ะเนาะอีกตัวหนึ่งก็มีสี่ แม่หนึ่งอีกก็มีสี่ค่ะ คุณยายเพิ่นก็เลยตีเป็นตัวเลข สี่สี่เนาะค่ะเนาะหกหกค่ะ หกสี่สี่ค่ะจั่งใดก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางความฝันของคุณยายทองศรีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิป จ่าป้อจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อค่ะสิไปติดตาม มาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะ โชคดีกับตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ